ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็ได้พาทุกท่านมาหาดักปลาไหลครับผมไม่ได้มาดักหนูครับคลิปนี้ เอาตุ้มมาอย่างเดียวครับผมมาหาดักปลาไหล นี่ครับผมสภาพ บ่อที่เราจะดักครับผม อ้าวรถไถใครมาคว่ำไว้อะกุ๊ก ล้อรถไถครับผม บ่อไม่ใหญ่มากครับผมข้างทางเนาะไม่รู้ว่า จะเหลือปลาไหลให้เราหรือเปล่าครับผม ก็ ตรงนี้แหละครับผมที่ผมเข้ามาดักหนูเมื่อคลิปก่อนเข้าไปข้างในอีกครับผมเนาะ อันนี้มันอยู่ข้างทางเลยลองมาดักปลาไหลดูครับผมคลิปนี้ ดักไม้ ห่วงห้ามนะครับผมเขตห่วงห้ามนะครับผมนี่ห้ามเข้าแต่ผมได้ขออนุญาตเจ้าของที่เขาแล้วครับผมเนาะ เขาให้เข้ามาดักได้ครับผมข้างในเป็นสวนสับปะรดครับผมเนาะคนนอกเขาไม่ค่อยให้เข้าครับผมเขาปลูกสับปะรดไปเยอะครับผมด้านในช้างก็กินเยอะเหมือนกัน <laughs> ช้างก็กินเยอะครับผมด้านในเนาะ ผมได้เตรียมตุ้มมา4 ลูกครับผม เพราะบ่อไม่ใหญ่ครับผมนี่ผมมาดูไว้แต่วันที่ผมมาดักมาดูไว้แต่คลิปที่แล้วแล้วครับผม บ่อมันไม่กว้างเนาะ4 ลูกก็น่าจะพอครับผมนี่ ครับผมตุ้ม4 ลูก เหยื่อก็สูตรเดิมครับผมนี่ กะปิกับหอยเชอรี่ครับผม นี่ครับผม สูตรเดิม มีตัว ไม่เหลือครับผม ไปครับผมเดี๋ยวลงมือดักกันเลยครับผม เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันตอนเช้าเนาะไปครับเดี๋ยวผมจะดักให้ชมเลยครับผมคลิปนี้เนาะ มาครับเดี๋ยวมาดักกันพอดีเดี๋ยวให้แม่บ้านถือกล้องให้ครับผม เผื่อนะท่านใดยังไม่ เข้าใจในการดักเนาะ ไม่ต้องแหวกให้มันใหญ่มากครับผมพอประมาณเนาะ หันงาเข้าด้านข้างครับผม เพราะว่าปลาไหลกลางคืนส่วนมากมันจะกินข้างๆฝั่งครับผม ตรวจสอบดูก่อนว่ามีอะไรปิด งาเปล่าปิดตรงทางเข้ามันหรือเปล่า ใส่เหยื่อครับผม ประมาณนี้ครับผมพอนี่1 แก้วแล้วก็น้ำมันหน่อยครับผมให้มันมีกลิ่นเช้าครับผม เสร็จครับผม อย่าปิดไว้ซะหน่อย อยู่ข้างทางนะครับผมกัน อุ้ยเหยื่อกับหก คนมาขโมยดูก่อน โอเคไปครับผมไปหลังต่อไป มีนานาก็สอบถามมาใช่เหยื่ออะไรก็นี่แหละครับผมกะปิกับหอยเนาะ สองอย่างครับผมหาง่ายที่สุดแล้วครับผม ผมว่ามันดีกว่าเหยื่ออย่างอื่นด้วยแหละครับผม มันหาง่ายมันดีตรงที่มันหาง่ายนี่แหละ ทันไหมเนี่ยเดี๋ยวลงไปก่อน พุกไม่ต้องลงหรอกพุกอยู่ตรงนี้ก็ได้ ลึกปะวะ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไม่ลงแล้ว ลงไปกับผุน <laughs> เฮ้ยมันเหมือนกบเลยอ่ะไม่ใช่มั้ย
อุ้ยไม่ไหวลึกครับผมแมว
มาขึ้นมาไหม
เดี๋ยวย้ายที่ใหม่ครับผมลึก มาครับผมมาต่อลูกที่สองครับผมตรงนั้นลึกครับผม เห็นไหม
เห็น
ไปครับผมเดี๋ยวไปต่อลูกที่สาม มีแต่หิน ลูกสุดท้ายครับผมลูกที่สี่ครับผม นี่ครับผมลูกสุดท้ายลูกที่สี่ครับผม มันเป็นชันๆอย่างนี้ครับผมมันดักยากครับผมมันเป็นบ่อเนาะมันไม่ได้เป็นลาดๆครับผมมันไม่ได้เป็นที่ราบๆเนาะมันชันอย่างเงี้ย ดักยากครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัว หรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นดูครับผมสี่หลังเนาะ ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นล้อยางครับผมเนี่ยล้อยาง ล้อรถไถอย่างเงี้ยครับผมความมากองไว้เนี่ยนี่รอยผมเดินแหวก แหวกดักไม่ได้เลย <laughs> มันชันมากเลยครับผมนี่ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันตอนเช้าผม สี่ลูกเนาะ ว่ามันจะมีสักกี่ตัวแต่มีตัวอยู่แล้วครับผมนี่แบบนี้ มันจะคือกว่าหนูอยู่หรอกครับผม ดักหนูไม่ผ่านดักหนูคนดักเยอะครับผมแถวบ้านผมช่วงนี้ มันเป็นหมายป่าอ้อยอย่างนี้ด้วยเนาะ มีแตรอยคนดักนะครับนะ ดักด้วยกองข้าวด้วย ไปครับผมเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันตอนเช้าครับผมว่า จะได้สักกี่ตัวครับผมกับหมายเขตหวงห้ามแบบนี้ครับผม เดี๋ยวลุ้นดูพร้อมกันครับผมสี่ลูกเราจะติดสักกี่ตัวครับผม ไปครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวเช้านี้จะพาทุกท่านมาเก็บตุ้มสี่ลูกที่ดักไว้เมื่อวานตอนเย็นครับผมเนาะเดี๋ยวไปลุ้นดูว่า จะพอมีตัวติดให้เราสักตัวหรือเปล่าครับผม นี่ผมที่ดักไว้ก็ฝั่งนี้เลย คนกรีดยางครับผมออกมาจากสวนยาง เมื่อคืนผมได้มาอยู่นี่เกือบเที่ยงคืนนะครับผมประมาณ5 ทุ่มกว่าๆมาเขย่าตอกสันตอกอยู่เนี่ยครับผมไม่เข้าครับผมมันมีตัวอยู่นะครับผมหนูเวลาเขย่าแล้วมันวิ่งมามันมากัดหญ้าครับผมมันไม่เข้ามัน มองไม่เห็นนะครับผมนี่แต่มันก็มีรอยคนดักเยอะนะครับนี่หนูแถวชายป่าอ้อยนี่ เนี่ยครับผม แต่หนูก็พอมีครับผมเวลาเขย่าปุ๊บมันวิ่งมาร้องงืดงืดงืดกัดหญ้าแล้วมันก็ไม่เข้าหาครับผมมองไม่เห็นครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นเพราะผมเขย่าไม่เป็นหรือเปล่าสั่นไม่เป็นหรือเปล่า <laughs> ไม่เคยครับผม 2-3 รอบแล้วครับผมมาไอสั่นต่อครับผมไม่เคยได้ตัวสักทีครับผมหนูเนาะ สงสัยไม่ใช่ทาง <laughs> ไม่ใช่แนวทางครับผมซื้อตอกมาใหม่ก็ยังไม่ได้ตัวเลยครับผมเนาะ นี่ครับผมมาเก็บตุ้มกันเดี๋ยวลองมาลุ้นดูครับผมว่าตุ้มเราจะ พอมีผลงานบ้างไหมครับผมเช้านี้ กับหมาย เขตห่วงห้ามครับผมห้ามเข้า เดี๋ยวไปเก็บจากฝั่งนู้นมาครับผม ฝั่งนู้นมันชันครับผมมันดักยากมัน ไม่เหมือนทางนี้ทางนี้มันยังเป็นที่ราบๆมั่งไอ้ตรงนู้นชันอย่างนี้เลยครับผมดักยากไม่เป็นแต่มีตัวหรอก เกิดมีตัวมีก็จะมีอยู่ฝั่งอย่างเงี้ยแหละครับผม คนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีครับผม คลิปก็จะเน้นหาอยู่หากินนี้แหละครับผม หมดหน้าหาปลาเดี๋ยวก็ไปผึ้งแล้วครับผมเกือบถึงผึ้งแล้วครับผมอีกเดือนกว่าๆ2 เดือนเต็มที่ ลูกแรกครับผม เหยื่อก็เหมือนเดิมครับผมจะเป็นหอยกับกะปิจืดครับผม มีตัวครับผมนะ ปลาไหลนี่แน่นอนกว่าหนูครับผม หนูนี่คนหาเยอะด้วยและอย่างหนึ่ง มันผมเขย่าตอกไม่เป็นด้วยครับผม ผมก็พยายามดูจากคลิปนะท่านอื่นเนาะเวลาเขาสั่นเขาสั่นยังไงผมก็ทำตามเขาแล้วครับผมแต่มันไม่เข้า ตัวแรกครับผม ตัวไม่โตมากครับ ลูกที่สอง เฮ้ยเอียงเอียงอยู่นะเอียงเอียงอยู่เป็นยังไง เอานี่ก็มีตัวครับผมนี่ตัวนี้ตัวสวยอยู่ ไม่ถือว่าใหญ่มากครับผมตัวกำลัง สองลูกสองตัวครับผมปลาไหล มีตัวยังไงก็เข้าหมดไม่เหลือครับผมแบบนี้บ่อเล็กๆแคบๆอย่างนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวลุ้นดูมันจะมีมากมีน้อยขนาดไหน สองหลังสองตัวแล้วครับผม ผมก็เพิ่งหยอดน้ำกรดมา อากาศเริ่มเย็นๆครับผมลมแรงก็เย็น ลมมันแรงครับผมมันเลยอากาศหนาวๆกุกดูไว้เดี๋ยวล้ม สองตัวนี่นะ ตัวไม่โตเท่าไหร่ ลูกที่สาม โอ้อันนี้สองตัวเลยมั้งนี่สองหรือสามนี่ เหยื่อไม่ออก เทเหยื่อครับผมเดี๋ยวเหม็นเน่า สองหรือสามตัวเนี่ยครับผมนี่ ครับผม ตัวสวยเลยครับผมนี่ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง สองหรือสามตัวเนี่ยแหละครับนี่ น่าจะสองตัวครับผม สามหลังสี่ตัว ลุ้นหลังสุดท้ายครับผม ทางนี้มันชันครับมันไม่เหมือนทางนู้น หลังที่สี่ หลังที่สี่ก็มีตัวนะครับแต่ไม่ใช่ไม่มีตัว ตัวน้อยหนึ่ง ไม่ใช่ดูหลังที่สี่ มีตัวอยู่นะครับนะ เห็นไหมครับ คนมาจากกรีดยาง นี่ครับผมเดี๋ยวจะเอามันปล่อยแล้วนี่ครับผม เนี่ย <laughs> ตัวกระติ๊ดหนึ่งครับผมเดี๋ยวปล่อยมันไปครับผมเข้ายันตัวเล็กครับผมนี่ แหม <laughs> เพิ่งเกิดเมื่อวานนี่แล้วมั้งนี่ ไปครับผมจะปล่อยมันไป ไป พอได้กินครับผมเนาะดักปลาไหล ดีกว่าดักหนูอยู่หรอกครับผม <laughs> หนูนี่หายากครับผม แถวบ้านผมเนาะ มาครับผมตัดภาพมาถึงบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูปลาไหลที่ได้มาเมื่อเช้าครับผมเนาะ นี่ครับผมตุ้ม4ลูกเนาะ
จะได้เขาไปนั่นเขา
4ลูกติด5ตัวนะครับผมตัวเล็กตัวหนึ่งตัวเล็กได้ปล่อยไปแล้วเนาะ ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับผม อันลูกนี้2ตัว
ใหญ่เลย
ลูกนี้ 2ตัวครับผม
แล้วก็ยังว่าหมักเก็ตมันข้านก่อนนะกันอ่ะ ไปบอกสวนเขา
อันนี้4ตัวครับผม ตุ้ม4ลูกติด5ตัวตัวเล็กปล่อยไปแล้วเนาะ มีนานาเขา เคยคอมเมนต์มาบอกผมว่าปลาไหลนี่หลามอร่อยครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูครับผมแต่ขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมยากตรงไหนรู้ไหม <laughs> ตรงไปหาไม้ไผ่นี่แหละครับผมเนาะ ตัวสวยๆครับผมดีกว่าดักหนูอยู่ครับผม <laughs> แถวบ้านผมรอยหนูนี่ มีอยู่นะครับรอยหนูนี่แต่คนหาก็เยอะครับผมเนาะขนาดแถวบ้านผมไม่มีนานะครับผมไม่มีนาแถวเหมือนแถวอีสานเนาะคนหาหนูเยอะมากเลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เลยเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับผม